วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมเราต้องต่อไดโอดคร่อมรีเลย์นะครับ อันดับแรกคือรีเลย์เป็นอุปกรณ์ที่มีขดลวดอยู่ข้างใน เวลาเราจ่ายไฟเข้าไป กระแสไฟที่ไหลเข้าไป จะเกิดสนามแม่เหล็ก ซึ่งเก็บพลังงานไว้ แต่เมื่อเราตัดไฟออกทันที สนามแม่เหล็กที่สะสมอยู่ก็จะยุบตัวลงอย่างรวดเร็วทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าย้อนกลับ หรือที่เรียกว่า back EMF
มาดูการจำลอง Back EMF ของรีเลย์กันนะครับ เราจะแทนรีเลย์ด้วยตัวเหนี่ยวนำที่ต่ออนุกรมกับตัวต้านทาน ซึ่งเป็นวงจรสมมูลของรีเลย์ โดยมีไดโอดต่อขนานแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิด เพื่อให้เห็นว่าเมื่อต่อไดโอดกับไม่ต่อไดโอดแล้วจะให้ผลยังไง สวิตช์ที่เราใช้ MOSFET ขับด้วย pulse 1 กิโลเฮิรตซ์ สิ่งที่เราจะดูก็คือแรงดันตกคร่อม MOSFET ที่ต้องดูจุดนี้ก็เพราะว่าแรงดัน back EMF เนี่ยจะทำให้ MOSFET เกิดความเสียหายได้ ถ้าเกิดสภาวะที่แรงดันเกินพิกัดของ MOSFET เรามาดูผลกันนะครับ ที่จออสซิโลสโคปเนี่ยผมให้ดูสัญญาณอยู่ 2 ตัวก็คือสัญญาณจุด gate แล้วก็สัญญาณวัดแรงดันที่ตกคร่อม MOSFET ให้ดูว่าขณะที่ไม่ต่อไดโอด จะพบว่าแรงดันตกคร่อม MOSFET เนี่ยจะมีค่าสูงขึ้นเมื่อ MOSFET turn off ดังนั้น แรงดันนี้ถ้าเกินค่า MOSFET ที่จะทนได้ MOSFET ก็จะพัง คราวนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราต่อไดโอดคร่อมรีเลย์จะเป็นยังไง เรากดสวิตช์เพื่อให้ต่อไดโอดเข้าไปคร่อมกับตัวคอยล์รีเลย์ เราจะเห็นว่าแรงดันที่เคยสูงตอน MOSFET turn off เนี่ยมันหายไป มันหายไปได้เพราะอะไร เป็นเพราะว่าพลังงานสนามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นจากคอยล์ของรีเลย์เนี่ยถูกใช้ไปที่รีเลย์โดยตัวของมันเอง โดยผ่านทางไดโอดที่เราต่อขนานไว้ อันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องต่อไดโอดคร่อมคอยล์รีเลย์
อย่าลืมกดติดตามช่อง All Circuit ด้วยนะครับ